คำไม่มีนะครับ องค์นี้คือเนื้อเงินนะครับดูฮะ จะสวยครับ รุ่นนี้นะจมูกจะโด่งนะครับ แกะบล็อกนะฮะลึกนะครับ ต้องบอกว่าแกะบล็อกลึกไม่ว่าจะเป็นตัวยันตัวหนังสือนะใบหน้าพระสังกัจจายนิ้วมือนะครับ นะ จะสวยนะตัวยันต่างๆ จะผิวสวยลึกครับ นะจะโดดเด่นทั้งจมูกทั้งนิ้วมือนะครับ ต่อโค้ดเป็นรูปเต่านะครับนะด้านตอบด้านล่างนะครับ นี่คือเนื้อเงินนะครับ นะสวยสมบูรณ์มากนะครับ เนื้อเงินสร้างเพียง 2,999 องค์ครับ นะหลวงปู่หลิวจัดสร้างขึ้นในปีพศ 2537 ครับ นะองค์แรกนี่คือรุ่นเอกลาภเงินล้านนะครับ เอกลาภเงินล้านนะฮะเนื้อเงินปี 37 ครับนี่ฮะปีพศอยู่ด้านล่างนี่ครับ นะครับ รุ่นนี้มีของเก๊ของเลียนแบบเยอะมาก เพราะเป็นพญาเต่าเรือนที่ได้รับความนิยมครับ ชื่อดีเป็นมงคลครับ เอกลาภนะเอกลาภทำอะไรก็เป็นที่หนึ่งนะได้ประสบความสำเร็จนะ มีโชคมีลาภนะครับ ได้เงินล้านครับนะองค์ที่สองนะครับเป็นเนื้อนวโลหะครับนะองค์นี้คือเนื้อนวโลหะนะผิวพรรณจะใกล้เคียงกับเนื้อทองแดงรมดำครับ เนื้อนวโลหะเห็นไหมครับจมูกโด่งนิ้วครบสวยนะต่อโค้ดรูปเต่าอยู่ด้านบนขวามือนะครับ นะฮะ เนี่ยรุ่นเอกลาภเงินล้าน เนื้อนวะนี่สร้างเพียง 4,999 องค์สร้างน้อยครับนี่ครับปีพศ 2537 นะ รุ่นนี้หลวงปู่หลิวปลุกเสกไว้อย่างเข้มขลังครับ ผิวเดิมๆครับ นะจุดตำหนิชี้แกะเก๊แท้นะครับ ดูไม่ยากครับรุ่นนี้ครับนะพลิกมาที่ด้านหลังเลยครับพี่ๆนะครับพลิกมาที่ด้านหลังนะครับ เวลาจะดูพื้นผิวเหรียญนะครับ พื้นผิวเหรียญเนี่ย พื้นผิวเหรียญชั้นนอกนะครับ นะที่มีพื้น นะหนาๆเนี่ยครับชั้นนอกด้านซ้ายด้านขวานะจะเป็นจุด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 นะเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ชมนะครับ ดูง่ายครับจุดตายเลยครับ นี่คือเกิดจากความตึงผิวของแรงปั๊มของแม่พิมพ์ครับ เห็นไหมครับ จะเป็นจุดจุดจุดแม้แต่เส้นยันหรือตัวยันก็จะเป็นจุดจุดนะฮะเห็นไหมครับ นะฮะเป็นเนี้ยเป็นจุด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 นะฮะนี่คือนะฮะไม่ว่าเนื้อไหนก็จะมีครับจุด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 นี่คือเนื้อนวะนะครับ นี่คือเนื้อนวะนะครับ นะส่วนย้อนกลับมาดูเนื้อเงินนิดหนึ่งครับ พื้นผิวเหรียญด้านหลังเห็นไหมครับ จุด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 นะฮะเห็นไหมครับเป็นจุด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 นี่คือ พื้นของแม่พิมพ์นะฮะบล็อกแม่พิมพ์ของเขานะเป็นจุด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 นะครับ นี่ครับเป็นจุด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 ครับพี่ๆนะดูง่ายครับรุ่นเอกลาภเงินล้านนะต่อไป เนื้อทองแดงรมดำนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะเทพๆนะฮะนี่ครับจะผิวจะใกล้เคียงกันกับเนื้อนวะ แต่จริงแล้วคือเนื้อทองแดงรมดำนะท่านสร้างเนื้อทองแดงรมดำ เนื้อนวะเนื้อเงินและเนื้อทองคำเนื้อทองแดงผิวไฟแดงๆแบบนี้ไม่ได้สร้างนะครับแดงๆแบบนี้ไม่ได้สร้างนะไม่มีนะครับยกเว้นว่าเขาไปล้างนะฮะเอาไปล้างเอารมดำออกนะแต่จริงๆแล้วมีแค่รมดำนะครับมีแค่เนื้อทองแดงรมดำนี้ครับตอกโค้ดเป็นรูปเต่านะครับ นะฮะนี่ตอกด้านบนซ้ายมือนี่คือเนื้อทองแดงรมดำครับ นะสวยสมบูรณ์มากครับ นะสวยสมบูรณ์มากนะห่วงเดิมนะฮะดูพื้นผิวเหรียญด้านหลังนะครับเห็นไหมครับเป็นจุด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  เห็นไหมครับเป็นจุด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 ดูง่ายครับ นี่ฮะ ที่ร่องหางต่างๆนะตัวยันตัวหนังสือนะเป็นจุดๆความตึงผิวครับชัดเจนสวยสมบูรณ์มากครับรุ่นเอกลาภเงินล้านชื่อดีเป็นมงคลแต่ไหนแต่ไรครับอ่ะทองแดงรมดำอีกองค์หนึ่งองค์นี้เลี่ยมเงินนะเจ้าของเก่าเลี่ยมเงินไว้ นะครับ เห็นไหมครับนี่ฮะทองแดงรมดำจะต่อโค้ดมุมบนนะครับมุมบน ซ้ายมือนะครับ สวยมากนะสวยมาก โค้ดตัวนี้นะครับใช้ตอกพญาเต่า หล่อโบราณรุ่นรวยทรัพย์ด้วยนะครับตอก พญาเต่าเรือนรุ่นรวยทรัพย์ปี38ด้วยนะฮะหล่อโบราณนะ ของนะการจดจำโค้ดนะก็มีส่วนในการ นะ แยกแท้เก๊ได้ด้วยนะครับ พื้นผิวเหรียญด้านหลังหูองค์นี้ผิวลุ้งนะนี่ครับเห็นไหม นี่ครับเป็นจุดจุดจุดเห็นไหมครับนี่ครับ จุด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 เอกลาภเงินล้านครับนะอีกองค์นะเตรียมมาไว้ให้ชม5องค์ครับ นี่ครับองค์นี้ แบบไม่เลี่ยมนะ รุ่นเอกลาภเงินล้านนะครับ ต่อโค้ดมุมบนนี่ฮะเห็นองค์เต็มนะ